ที่โรงแรมเทวาสิตอันหรูหราที่สุดในกรุงเทพมหานครห้องจัดเลี้ยงส่องประกายระยิบระยับไปด้วยแสงไฟโคมระย้าคริสตัลสะท้อนแสงเป็นเงาพร่าเรืองเครื่องเงินวางเรียงอย่างเป็นระเบียบไวน์แดงแกว่งไกวเบาๆในแก้วทรงสูงแขกผู้ชายสวมสูทที่ตัดเย็บอย่างดีแขกผู้หญิงประดับประดาด้วยเครื่องเพชรพลอยระยิบระยับเสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะดังแว่วมาเบาๆคลอไปกับเสียงดนตรีอันนุ่มนวลบรรยากาศทั้งงานราวกับถูกปกคลุมไปด้วยความหรูหราที่แฝงเร้นอย่างเงียบเชียบเงินทองและฐานะกลายเป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศไปแล้วแต่ในมุมหนึ่งของห้องจัดเลี้ยงหญิงสาวในชุดพนักงานกำลังเช็ดจานเงินที่ตกอยู่บนพื้นอย่างเงียบๆท่าทางของเธอไม่เร่งรีบและไม่ชักช้าคล่องแคล่วและเรียบร้อยแต่สายตาเธอกลับก้มต่ำอยู่เสมอไม่เคยเงยหน้ามองสบตากับแขกเลยเธอชื่อพิมดาวปีนี้อายุยี่สิบปีเพิ่งมาทำงานที่โรงแรมได้ไม่นานไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของเธอและยิ่งไม่มีใครสนใจชื่อของเธอด้วยซ้ำจนกระทั่งคืนนั้นการแสดงที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันได้เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างวงดนตรีที่จัดเตรียมไว้เดิมถูกบังคับให้ยกเลิกเนื่องจากอุปกรณ์ขัดข้องบรรยากาศในงานเริ่มอึดอัดมีแขกบางคนยกแก้วขึ้นส่งเสียงโห่ร้องและเสนออย่างติดตลกว่าให้นำพนักงานเสิร์ฟขึ้นไปสร้างความบันเทิงเพื่อเรียกบรรยากาศผู้จัดการโรงแรมที่ต้องรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินจำเป็นต้องสุ่มเรียกชื่อเมื่อสายตากวาดมองไปทั่วทุกคนเขาก็ชี้ไปยังหญิงสาวคนนั้นอย่างไม่ตั้งใจว่าเด็กคนนั้นมานี่เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นรอบข้างพร้อมกับความรู้สึกเหมือนการให้ทานด้วยท่าทีที่เหนือกว่าพิมดาวนิ่งอึ้งไปชั่วขณะจากนั้นก็เดินขึ้นเวทีอย่างเงียบๆมือไม้ดูเกร็งเล็กน้อยแต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะถอยแม้แต่น้อยเธอยืนอยู่กลางเวทีที่ไร้ดนตรีประกอบแสงสีไร้ความตระการตาและไร้ความคาดหวังจากผู้ชมรอบตัวมีแต่เสียงกระซิบกระซาบและเสียงเยาะเย้ยดังขึ้นเป็นระลอกเธอก็แค่ก้มหน้าลงแล้วเริ่มร้องเพลงเก่าแก่มากๆเพลงหนึ่งอย่างแผ่วเบาก่อนที่เรื่องราวจะเริ่มต้นขึ้นโปรดกดไลค์และแสดงความคิดเห็นบอกเราว่าคุณอ่านเรื่องนี้จากที่ไหนการสนับสนุนของคุณคือแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นทันทีที่เนื้อเพลงท่อนแรกดังขึ้นห้องจัดเลี้ยงที่เคยจอแจบลันเงียบสงบลงเสียงของเธอแหบเล็กน้อยบริสุทธิ์และอ่อนโยนราวกับวิทยุเก่าแก่จากยุคสมัยอันห่างไกลแม้จะมีเสียงที่หยาบกระด้างเล็กน้อยแต่กลับกินใจผู้ฟังแขกผู้มีเกียรติที่ตั้งใจจะฟังเอาสนุกกลับได้ยินความเศร้าโศกที่ห่างหายไปนานอย่างไม่คาดคิดผู้คนจำนวนมากเริ่มวางแก้วในมือลงและหันศีรษะมองไปยังเวทีคุณอานนท์ที่นั่งอยู่ข้างโต๊ะหลักเดิมที่กำลังถือแก้วไวน์อย่างเบื่อหน่ายเมื่อได้ยินเนื้อเพลงท่อนที่สามท่าทางของเขาก็ชะงักไปชั่วขณะแววตาพลันคมกริบขึ้นมาเขานั่งตัวตรงราวกับถูกทำนองนั้นกระแทกเข้าอย่างจังสีหน้าแทบจะควบคุมไม่ได้เพลงนั้นคือทำนองที่ลูกสาวของเขาชอบฮัมบ่อยที่สุดก่อนอายุสองขวบเขาเคยร้องทำนองนั้นเบาๆในยามค่ำคืนนับครั้งไม่ถ้วนเพื่อกล่อมให้เธอหลับลงไปและนับตั้งแต่ปีที่เธอหายตัวไปไม่ว่าเขาจะได้ยินใครร้องเพลงนี้จากที่ไหนมันก็คือฝันร้ายที่เขาไม่สามารถปล่อยวางได้เลยบนเวทีพิมพ์ดาวยังคงร้องต่อไปสีหน้าสงบนิ่งดูเหมือนจะไม่รู้เลยว่าด้านล่างได้เกิดความปั่นป่วนขึ้นอย่างเงียบๆเมื่อเธอร้องเพลงจบโน้ตสุดท้ายทั้งห้องจัดเลี้ยงก็เงียบไปวินาทีก่อนจะระเบิดเสียงปรบมือขึ้นมาทว่าเสียงปรบมือเหล่านั้นมีทั้งที่มาจากใจจริงและยังมีที่ยังคงมีความดูถูกดูแคลนอยู่ในใจ ผู้จัดการหลังเวทีมองเธอสีหน้าของเขาไม่มีการผ่อนคลายลงแม้แต่น้อยกลับขมวดคิ้วแน่นเขายื่นหน้าเข้าไปกระซิบน้ำเสียงเย็นเยือกใครอนุญาตให้เธอร้องเพลงนี้แย่งซีนแขกคนสำคัญเธอคิดว่าเธอเป็นใครพิมดาวก้มหน้าลงรับชุดเครื่องแบบกลับคืนมาสีหน้าสงบนิ่งแล้วเดินกลับไปยังทางเดินสำหรับพนักงานแต่ไม่ได้เอ่ยคำแก้ตัวแม้แต่น้อยส่วนคุณอานนท์ยังคงยืนอยู่ที่เดิมหน้าผากมีเหงื่อซึมเล็กน้อยสีหน้าซีดเผือดในดวงตาของเขาปรากฏภาพเงาร่างของเด็กหญิงคนหนึ่งที่ขดตัวอยู่บนเบาะที่นั่งท่ามกลางสายฝนที่ตกหนักเมื่อสองศูนย์ปีก่อนตอนนั้นเองที่เธอหลับลงไปได้อย่างทุลักทุเลด้วยเพลงนี้เขาก็ค่อยๆหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วกดโทรออกไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่เงียบหายไปนานน้ำเสียงของเขากดต่ำมากตรวจสอบพนักงานเสิร์ฟที่ร้องเพลงในโรงแรมเทวสิทธิ์คืนนี้ฉันต้องการข้อมูลกรุ๊ปเลือดวันเกิดพ่อแม่และประวัติทั้งหมดของเธอในเวลาเดียวกันที่โต๊ะหลักของงานเลี้ยงรมิตาลูกสาวนอกสมรสของคุณอานนท์หัวเราะเยาะอย่างแผ่วเบายกแก้วไวน์มองไปยังทางเดินหลังเวทีถ้อยคำบาดหูเพลงเก่าๆแค่เพลงเดียวจะทำให้พลิกชีวิตได้จริงเหรอคิดว่าเป็นรายการประกวดความสามารถหรือไงแม้เสียงของเธอจะเบาแต่ก็ดังพอที่แขกใกล้เคียงจะได้ยินเสียงปรบมือในอากาศพลันหยุดชะงักบรรยากาศรอบข้างเปลี่ยนไปอย่างน่าประหลาดใจเวลานอพิมดาวกลับมาถึงห้องเช่าหลังจากเปลี่ยนชุดเครื่องแบบเธอก็ลากกระเป๋าเดินทางเก่าๆที่สีลอกออกมาจากใต้เตียงเปิดซิปที่เก่าและขาดวิ่นออกแล้วหยิบรูปถ่ายเก่าๆที่เหลืองซีดออกมาจากข้างในในรูปเป็นชายวัยกลางคนคนหนึ่งกับเด็กหญิงตัวเล็กๆที่ยิ้มแย้มสดใสด้านหลังมีลายมือเขียนด้วยดินสอว่าคุณอานนท์กับหนูพราวปีสองพันห้านิ้วมือเธอลูบไล้ตัวอักษรสีหน้าสงบนิ่งแต่แฝงพร้อมกับความรู้สึกเลื่อนลอยเล็กน้อยรูปถ่ายนี้คือเบาะแสเดียวที่หลงเหลืออยู่แต่เธอไม่แน่ใจว่ามันน่าเชื่อถือหรือไม่ส่วนอีกด้านหนึ่งผู้ช่วยส่วนตัวของคุณอานนท์ได้นำผลการสอบสวนมาส่งที่ห้องทำงานเมื่อเขาเปิดดูก็เห็นเพียงคำสำคัญไม่กี่บรรทัดในประวัติส่วนตัวสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเติบโตมาโดยไม่มีบันทึกชื่อพ่อแม่ไม่มีประวัติเครือญาติความสามารถพิเศษด้านดนตรีเพลงเก่าคุณอานนท์เงียบงันอยู่เป็นเวลานานสุดท้ายก็หยิบพวงกุญแจที่ถูกเก็บไว้จนฝุ่นจับในลิ้นชักโต๊ะทำงานออกมานั่นคือของชิ้นสุดท้ายที่ลูกสาวทิ้งไว้ในห้องทำงานของเขาก่อนหายตัวไปและด้านหลังพวงกุญแจลักลายมือหวัดๆว่ากุญแจส่วนตัวของหนูพราวปฐมบทชนวนแห่งพายุได้ถูกจุดขึ้นอย่างเงียบงันในหน้ากระดาษนี้เวลาสอนอคุณอานนท์ยังคงไม่ได้นอนแสงตะวันยังไม่ทันส่องผ่านผ้าม่านหนาหนักแต่เขาก็ได้นั่งอยู่บนเก้าอี้หนังในห้องทำงานมานานแล้วรูปถ่ายประวัติส่วนตัวและพวงกุญแจนั้นวางเรียงอยู่บนโต๊ะอย่างเงียบๆก่อให้เกิดชุดคำถามที่ไม่อาจมองข้ามได้เขาไม่กล้าแน่ใจและไม่ต้องการด่วนสรุปแต่ความรู้สึกสะเทือนใจภายในใจนั้นไม่อาจสงบลงได้เลยตลอดสองสิบปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยให้อภัยตัวเองอย่างแท้จริงคืนนั้นเขาถูกเรียกให้ไปประชุมต่างจังหวัดอย่างเร่งด่วนทำให้ลูกสาววัยสองขวบอยู่ตามลำพังในบริเวณวิลล่าเพื่อรอพี่เลี้ยงฝนห่าใหญ่ตกลงมาอย่างกระทันหันสายโทรศัพท์ก็ขาดและเมื่อเขากลับถึงบ้านประตูเปิดอยู่แต่ภายในกลับไม่มีใครอยู่เลยนับจากวินาทีนั้นโลกทั้งใบก็เงียบงันราวกับเมืองร้าง ตำรวจค้นหาอยู่ถึงปีเต็มแต่ไม่มีข่าวคราวใดๆทุกคนบอกว่าเด็กเสียชีวิตแล้วและแนะนำให้เขายอมแพ้แต่เขารู้ว่าหากไม่มีศพก็ไม่มีบทสรุปเขาเก็บพวงกุญแจนั้นไว้เก็บเพลงนั้นไว้หวังจะเก็บการต่อต้านโชคชะตาอย่างอ่อนน้อมที่สุดเอาไว้และตอนนี้เพลงนั้นกลับถูกร้องออกมาจากปากของหญิงสาวแปลกหน้าคนหนึ่งไม่ใช่เพลงฮิตไม่ใช่ทำนองที่หาได้จากแพลตฟอร์มใดๆแม้แต่เนื้อเพลงก็ยังแฝงด้วยรหัสลับระหว่างเขากับลูกสาวหากไม่ใช่สายเลือดจะจดจำได้อย่างไรเขาสูดหายใจลึกๆจุดบุหรี่ขึ้นมาท่ามกลางควันบุหรี่ที่อบอวลเขาก็กดโทรศัพท์หาเพื่อนเก่าคุณประเสริฐคุณประเสริฐเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจของคุณอานนท์ในสมัยก่อนเคยเป็นผู้สนับสนุนสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งหนึ่งในเมืองแม้ว่าในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาพวกเขาจะติดต่อกันไม่มากนักแต่คุณประเสริฐก็ยังคงดำเนินโครงการส่วนตัวที่เรียกว่าโครงการตามรอยรักซึ่งเชี่ยวชาญในการช่วยผู้ที่มีฐานะดีตามหาญาติที่พลัดพรากและบุตรนอกสมรสคุณอานนท์เข้าเรื่องทันทีเพียงกล่าวประโยคเดียวว่าฉันอาจจะเจอหนูพราวแล้วคุณประเสริฐนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบรับว่าให้เวลาฉันสี่แปดชั่วโมงในเวลาเดียวกันบรรยากาศหลังโรงแรมก็เปลี่ยนไปอย่างเงียบๆชื่อของพิมดาวเริ่มถูกกล่าวถึงเบาๆระหว่างพักดื่มกาแฟของผู้บริหารบางคนชื่นชมว่าเธอมีฝีมือการร้องเพลงที่โดดเด่นบางคนเยาะเย้ยว่าเธออยากจะไต่เต้าขึ้นไปแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่มีใครมองเธอเป็นแค่พนักงานเสิร์ฟธรรมดาอีกแล้วทุกการกระทำของเธอมีคนจับตามองโดยเฉพาะรมิตาลูกสาวของหนึ่งในผู้บริหารสูงสุดของโรงแรมผู้ซึ่งหยิ่งทะนงและเฉลียวฉลาดมาตั้งแต่เด็กไม่ยอมให้ใครแย่งรัศมีของเธอไปการปรากฏตัวของพิมดาวเปรียบเสมือนการทำลายบทละครที่สมบูรณ์แบบที่เธอสร้างมาหลายปีโดยไม่ตั้งใจเธอได้ยินจากพ่อว่าคุณอานนท์กำลังตรวจสอบหญิงสาวคนนี้ตอนแรกเธอหัวเราะเยาะอย่างไม่สนใจคิดว่าพ่อคงแค่อารมณ์ชั่ววูบแต่เมื่อเธอแอบพลิกดูรายงานการสอบสวนและพบชื่อเพลงนั้นรูปถ่ายนั้นพวงกุญแจนั้นใจเธอก็เริ่มเต้นระรัวเธอไม่สามารถปล่อยให้หญิงสาวคนนี้กลายเป็นน้องสาวของเธอได้จริงๆดังนั้นเธอจึงแอบเรียกดูภาพจากกล้องวงจรปิดหลังโรงแรมและนำคนมาตรวจสอบประวัติของพิมดาวด้วยตัวเองไม่มีสิ่งผิดปกติแต่กลับยิ่งทำให้เธอรู้สึกระแวงเพราะยิ่งไร้ที่ติก็ยิ่งเหมือนมีคนจงใจปกปิดเที่ยงวันนี้เธอสั่งให้คนเรียกพิมดาวมาที่ห้องประชุมโดยอ้างว่าทำผิดพลาดในการบริการเพื่อสอบถามเป็นการส่วนตัวตลอดกระบวนการไม่มีการบันทึกเสียงและไม่อนุญาตให้พนักงานคนอื่นอยู่ด้วยในห้องประชุมรมิตายืนอยู่ข้างหน้าต่างในมือถือบัตรพนักงานของพิมดาวน้ำเสียงของเธอสงบนิ่งแต่ทุกคำพูดล้วนแฝงไปด้วยความประชดประชันพิมดาวยืนฟังอย่างเงียบๆไม่โต้แย้งเพียงแค่จัดชายเสื้อเครื่องแบบให้เรียบร้อยเธอคงชินชากับสถานการณ์เช่นนี้แล้วหรือบางทีอาจจะไม่ต้องการเสียแรงไปเปล่าๆสุดท้ายรมิตากล่าวว่าบางคนควรจะรู้ฐานะของตัวเองให้ดีถึงจะร้องเพลงได้เก่งแล้วยังไงถึงสุนัขจะเดินได้ก็ไม่ใช่คนในวินาทีนั้นนิ้วมือของพิมดาวสั่นสะท้านเล็กน้อยเธอไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่โค้งคำนับตามธรรมเนียมของโรงแรมอย่างสมบูรณ์แบบแล้วหมุนตัวจากไปก้าวเดินของเธอยังคงมั่นคงแต่เงาร่างด้านหลังดูหนักอึ้งเวลา สิบห้า ศูนย์ศูนย์ น คุณอานนท์ได้รับเอกสารฉบับหนึ่งนั่นคือไฟล์เอกสารที่เป็นกระดาษที่คุณประเสริฐให้คนนำมาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าพิมพ์ดาวเกิดปี หนึ่งเก้าเก้า เอ็กซ์ เข้าสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเมื่ออายุขวบเมื่ออายุสองขวบถูกหญิงวัยกลางคนหนึ่งพามารับออกไปโดยบันทึกว่าไม่ใช่การรับไปอุปถัมภ์ชั่วคราวแต่ผู้รับไปอุปถัมภ์ก็ไม่มีการติดต่อกลับมาอีกเลยและไม่มีการแจ้งข้อมูลใดๆเพิ่มเติมในภายหลังจากนั้นสิบปีข้อมูลว่างเปล่าสี่คำว่าข้อมูลขาดหายไปสิบปีแทบทำให้ใจของคุณอานนท์กระตุกกุบเขารีบสั่งผู้ช่วยให้ย้อนดูไฟล์บันทึกภาพจากกล้องวงจรปิดย้อนหลังสิบปีตรวจสอบภาพทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเด็กหญิงที่มีอายุและใบหน้าคล้ายกับหนูพราวและสั่งให้เตรียมคำขอตรวจ ดี เอ็น เอ ไว้ด้วยคืนนั้นเขานั่งอยู่ในห้องทำงานที่บ้านเป็นเวลานานจนกระทั่งดึกดื่นแสงไฟสลัวลงเขาก็เดินไปยังตู้เก็บของสะสมหยิบกล่องไม้เล็กๆออกมาจากชั้นบนสุดในกล่องมีสร้อยข้อมือสลักลายฉลุวางอยู่นั่นคือของขวัญวันเกิดที่เขามอบให้ลูกสาวก่อนเธอหายตัวไปไม่มีชิ้นที่สองในตลาดตอนนี้เขาต้องการมอบสร้อยข้อมือนี้ให้หญิงสาวคนนั้นเพื่อดูว่าเธอมีความทรงจำอะไรหรือไม่เขาต้องการบททดสอบในขณะเดียวกันพิมพ์ดาวกำลังพิงขอบหน้าต่างที่ชั้นล่างของหอพักพนักงานจิบน้ำเบาๆในใจของเธอเข้าใจดีมานานแล้วว่าคนอย่างรมิตาจะไม่ยอมเลิกราง่ายๆเธอเพียงแค่อดทนเก็บงำไว้ชั่วคราวเธอไม่ได้มาเพื่อวางแผนร้ายไม่ได้มาเพื่อแย่งตำแหน่งเธอเพียงแค่อยากจะยืนยันบางสิ่งด้วยวิธีของเธอเองว่าเมืองนี้อบอุ่นเหมือนอ้อมกอดของพ่อในฝันของเธอจริงหรือไม่เธอไม่แน่ใจว่าเธอคือหนูพราวคนนั้นหรือไม่แต่พวงกุญแจนั้นเพลงนั้นผู้ชายในรูปถ่ายนั้นเบาะแสทั้งหมดราวกับมือที่มองไม่เห็นกำลังผลักดันเธอเข้าใกล้ความจริงแต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกได้ลางๆว่าการเดินทางครั้งนี้จะไม่ง่ายดายคืนวันรุ่งขึ้นโรงแรมจัดงานเลี้ยงส่วนตัวขนาดใหญ่อีกครั้งแขก วี ไอ พี ด้านล่างผลัดเปลี่ยนหน้าแต่มีเพียงคนเดียวที่ไม่เปลี่ยนไปคือคุณอานนท์งานเลี้ยงยังไม่เริ่มเขาก็เข้าประจำที่ล่วงหน้าข้างตัวเขามีสร้อยข้อมือสลักลายฉลุวางอยู่สายตาของเขามองไปยังหลังเวทีอย่างเงียบๆว่าหญิงสาวคนนั้นจะปรากฏตัวอีกครั้งหรือไม่และเป็นไปตามคาดพิมพ์ดาวถูกจัดให้เข้าร่วมทีมการแสดงแบบกระทันหันยังคงเป็นตัวสำรองยังคงถูกเรียกให้เติมเต็มช่องว่างแม้แต่ลำดับการแสดงบนเวทีก็ยังไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเธอเดินขึ้นเวทียืนอยู่หน้าไมโครโฟนไม่ประหม่าอีกแล้วเธอยังคงร้องเพลงเก่าเพลงนั้นเพียงแต่ครั้งนี้ทำนองมีความหนักแน่นและมั่นคงขึ้นอีกหลายส่วนด้านล่างคุณอานนท์ค่อยๆลุกขึ้นเดินไปยังขอบเวทีเมื่อเธอร้องเพลงจบเขาก็วางสร้อยข้อมือลงบนฝาเปียโนไม่เอ่ยคำใดๆพิมพ์ดาวมองลายฉลุที่คุ้นเคยนิ้วมือสั่นเทาขอบตาพลันแดงก่ำขึ้นมานั่นคือของที่เธอกำแน่นไว้ซ้ำและซ้ำเล่าในความฝันคุณอานนท์ไม่ได้ซักถามไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเขาก็แค่พยักหน้าเบาๆแล้วหันหลังเดินจากไปเขากำลังรอผล ดี เอ็น เอ ขณะนี้เขาเชื่อมั่นถึงแปดส่วนแล้วว่าเด็กคนนั้นคือลูกสาวของเขาเช้าวันที่สี่ผล ดี เอ็น เอ ถูกส่งมาถึงรายงานมีเพียงประโยคเดียวที่ถูกเน้นด้วยตัวอักษรสีแดงหลังจากตัวเลขที่เย็นเยียบนั้นความสัมพันธ์พ่อลูกเข้ากันได้ถึง เก้าสิบเก้ เก้า เก้า แปด เจ็ด เก้า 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 แปด เจ็ด คุณอานนท์นั่งอยู่ในห้องทำงานเงียบอยู่นานเขาคิดว่าเขาคงจะชินกับการรอคอยวันนี้แล้วแต่เมื่อความจริงปรากฏเขากลับรู้สึกว่าลำคอตีบตันโพรงจมูกปวดหนึบอารมณ์ที่ถูกเก็บกดมานานก็ถาโถมเข้ามาราวกับกระแสน้ำหลากเกือบจะหลุดปากออกมาแต่สุดท้ายเขาก็แค่กดรายงานฉบับนั้นลงบนโต๊ะลุกขึ้นยืนแล้วโทรหาผู้ช่วยให้เชิญพิมพ์ดาวมาแต่โทรศัพท์นั้นไม่สามารถติดต่อได้เพราะในขณะนี้พิมพ์ดาวกำลังถูกจัดการรมิตาได้ลงมือจนได้เธอรู้ว่าผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ถูกส่งไปตรวจสอบแล้วและรู้ด้วยว่าพ่อของเธอเกือบจะยอมรับฐานะของพิมพ์ดาวแล้วเธอไม่เต็มใจที่จะยอมรับว่าหญิงสาวคนนั้นอาจเป็นสายเลือดที่แท้จริงของตระกูลธนิสรดังนั้นเธอจึงวางแผนการดำเนินการทางวินัยภายในโดยอ้างว่าทรัพย์สินสูญหายในหลังเวทีและพิมพ์ดาวเป็นพนักงานคนสุดท้ายที่ออกจากพื้นที่จึงตกเป็นเป้าหมายแรกเธอถูกเรียกตัวไปที่ห้องควบคุมกล้องวงจรปิดเผชิญหน้ากับหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยหลายคนถูกบังคับให้ส่งโทรศัพท์มือถือและกระเป๋าประตูห้องถูกล็อกจากด้านในการสอบสวนกลายเป็นการสอบสวนที่เต็มไปด้วยการดูถูกเหยียดหยามมีคนรื้อค้นรูปถ่ายและของเก่าในกระเป๋าเดินทางของเธอแล้วใช้คำพูดเย้ยหยันถามว่านี่เธอขโมยมาใช่ไหมเธอไม่เคยเอ่ยคำแก้ตัวแม้แต่น้อยเพราะเธอรู้ว่าแม้จะพูดจนปากเปื่อยในเมืองที่ไม่มีตัวตนเช่นนี้คนจนและคนเงียบงันมักจะถูกสงสัยก่อนถูกเยาะเย้ยก่อนและถูกทอดทิ้งก่อนเสมอทว่าประตูยังไม่ทันถูกเปิดออกที่ล็อบบี้โรงแรมก็เกิดความวุ่นวายขึ้นอย่างกระทันหันคุณอานนท์มาถึงด้วยตัวเองด้านหลังเขาคือหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยระดับสูงสุดของโรงแรมทั้งแผนกเขายืนนิ่งอยู่หน้าแผนกต้อนรับไม่พูดอะไรสักคำเพียงแค่ตบรายงานการตรวจ ดี เอ็น เอ ลงบนโต๊ะเสียงดุดันราวกับเหล็กกล้าฉันต้องการพบลูกสาวของฉันทันทีที่เสียงนั้นจบลงทั้งห้องโถงก็ตกอยู่ในความเงียบงันในวินาทีนั้นทั้งโรงแรมราวกับถูกหยุดเวลาพ่อครัวที่กำลังตักอาหารหยุดมือบาร์เทนเดอร์ที่กำลังผสมเครื่องดื่มทำแก้วในมือแตกละเอียดรมิตาที่ยืนอยู่กลางล็อบบี้สีหน้าเปลี่ยนไปในทันทีเล็บจิกเข้าในฝ่ามืออย่างแรงประตูถูกผลักเปิดออกคุณอานนท์ก้าวเท้าเข้าไปเมื่อเห็นหญิงสาวคนนั้นยืนอยู่ใต้แสงไฟสลัวในห้องควบคุมกล้องวงจรปิดรูปร่างบอบบางสีหน้าซีดเผือดเขาก็ตาแดงก่ำขึ้นมาทันทีแต่ก็พยายามควบคุมน้ำเสียงให้มั่นคงหนูพราวกลับบ้านเรานะพิมพ์ดาวในที่สุดก็เงยหน้าขึ้นแววตาของเธอยังคงใสสะอาดแต่กลับมีความซับซ้อนและสุขุมที่ไม่ควรมีในยามวัยเช่นนี้เธอจ้องมองคุณอานนท์มือของเธอสั่นเล็กน้อยแต่ก็ส่ายหน้าเบาๆยังไม่ได้ค่ะคุณอานนท์นิ่งไปเขาไม่คิดว่าเธอจะปฏิเสธเธอไม่ได้มีอารมณ์ตื่นเต้นไม่ได้โกรธแค้นและไม่ได้หลีกหนีเธอเพียงแค่มองไปยังรมิตาที่ยืนอยู่ข้างๆด้วยสีหน้าไร้อารมณ์น้ำเสียงของเธอใสสะอาดแต่ทุกคำพูดล้วนบาดลึกถ้าวันนี้คุณพ่อไม่มาหนูจะต้องถูกไล่ออกถูกแจ้งตำรวจและถูกส่งไปใช่ไหมคะเพียงเพราะหนูใส่ชุดเครื่องแบบไม่ได้นามสกุลธนิสรคุณอานนท์พูดไม่ออกไปชั่วขณะทั้งห้องควบคุมกล้องวงจรปิดตกอยู่ในความเงียบงันที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมเขาหันศีรษะสายตากวาดมองกลุ่มคนที่เคยดูถูกหยิบหยามเธอโดยอ้างกฎภายในก่อนจะหยุดลงบนใบหน้าของรมิตาแล้วพูดประโยคที่เขาเก็บไว้ในใจตั้งแต่งานเลี้ยงคืนนั้นเธอว่าถึงสุนัขจะเดินได้ก็ไม่ใช่คนแต่ถ้าคนจริงๆกลับไม่มีแม้แต่ความเคารพขั้นพื้นฐานแล้วจะต่างอะไรกับสุนัขล่ะสีหน้าของรมิตาบิดเบี้ยวกำลังจะโต้ตอบแต่ถูกคุณอานนท์ใช้ฝ่ามือกดลงบนไหล่ นับจากวันนี้เป็นต้นไปเธอออกจากกรุงเทพเสียนี่เป็นครั้งเดียวที่ฉันปฏิบัติต่อเธอในฐานะลูกสาวไม่ใช่พนักงานฉันเตือนเธอแล้วนะนี่เป็นครั้งแรกที่คุณอานนท์ปฏิเสธฐานะของเธอต่อหน้าผู้คนการจัดลำดับอำนาจที่คงอยู่มาหลายสิบปีได้พังทลายลงในวินาทีนี้สามวันต่อมาโรงแรมเทวาสิทธิ์มีการเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินระดับสูงสุดคุณอานนท์เข้ารับการบริหารอย่างเป็นทางการและประกาศว่าจะขยายโครงการดนตรีเพื่อการกุศลของมูลนิธิเพื่อการศึกษาดนตรีภายใต้การดูแลไปยังแผนกฝึกอบรมภาคปฏิบัติของโรงแรมและแต่งตั้งพิมพ์ดาวเป็นผู้ดูแลกิตติมศักดิ์ของโครงการนี้โดยในอนาคตจะช่วยส่งเสริมโครงการดนตรีสำหรับคนรากหญ้าให้เด็กด้วยโอกาสจำนวนมากมีโอกาสมากขึ้นส่วนผู้จัดการทั่วไปรองผู้จัดการและหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยคนเดิมทั้งหมดถูกพักงานและดำเนินการรมิตาถูกส่งไปฝึกงานที่บริษัทลูกในต่างประเทศผู้ถือหุ้นทุกคนยอมรับว่านี่คือการเนรเทศข่าวแพร่สะพัดออกไปสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งเมืองแต่คนที่รู้สึกตกใจที่สุดกลับเป็นคนเหล่านั้นที่เคยดูถูกพิมพ์ดาวต่อหน้าพวกเขาเคยคิดว่าเธอเป็นเพียงแค่นักเรียนยากจนพนักงานหญิงรับจ้างคนหนึ่งอย่างมากก็แค่หน้าตาน่ารักร้องเพลงได้ดีเท่านั้นแต่ความจริงพิสูจน์แล้วว่าเธอคือผู้สืบทอดที่แท้จริงของตระกูลธนิสรเป็นลูกสาวแท้ๆที่ปีนขึ้นมาจากซากปรักหักพังของโชคชะตากลางดึกพิมพ์ดาวยืนอยู่บนระเบียงสวนบนดาดฟ้ามองแสงไฟนับหมื่นดวงของกรุงเทพคุณอานนท์เดินเข้ามาข้างๆในมือถือรูปถ่ายใบนั้นซึ่งเป็นหลักฐานเดียวที่พวกเขามีร่วมกันพ่อเคยคิดถึงฉากที่เราจะได้พบกันอีกนับครั้งไม่ถ้วนเขากล่าวเบาๆแต่ไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นลูกต่างหากที่ร้องเพลงปลุกพ่อให้ตื่นพิมพ์ดาวยิ้มเบาๆไม่ได้ตอบอะไรเธอรู้ว่าเพลงนั้นไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่มันคือทางออกเดียวของอารมณ์ที่เธอเก็บกดมาหลายปีและในที่สุดเธอก็เชื่อว่าบางคนสามารถก้าวผ่านความเจ็บปวดแล้วกลับมาใกล้ชิดกันได้อีกครั้งแม้จะใช้เวลาถึงสองศูนย์ปีนี่ไม่ใช่เทพนิยายแห่งการพลิกผันแต่เป็นเรื่องราวของคนธรรมดาที่ถูกเข้าใจผิดผู้ซึ่งในที่สุดก็ถูกโลกใบนี้มองเห็นหากคุณประทับใจกับเรื่องราวนี้โปรดกดไลค์และติดตามช่องของเราทิ้งคอมเมนต์บอกเราว่าคุณเคยร้องเพลงเก่าๆของตัวเองในช่วงที่ตกต่ำหรือไม่การสนับสนุนของคุณคือแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราในการเล่าเรื่องราวที่อ่อนโยนและพลิกผันให้ฟังมากขึ้น